เมื่อพื้นเพจิตใจของเขาเป็นคนชอบใช้ความรู้ก็เลยกลายเป็นคนชอบหาความรู้ด้วยดังนั้นคนพุทธิจริตจึงเป็นคนรักการศึกษาชอบหาความรู้ชอบครูบาอาจารย์และชอบสะสมตำรับตำราต่างๆ จริตสุดท้ายในหกจริตนะครับพุทธิจริตนะคำว่าพุทธิแปลว่าความฉลาดหรือความรู้พุทธิจริตแปลว่าท่องเที่ยวไปในความรู้แต่ก็ฟังไม่ค่อยสะดวกหูข้าพเจ้าอยากจะแปลง่ายๆว่าชอบใช้ความรู้ซึ่งเข้าใจว่าตรงกับความหมายดี คนเราทั่วๆไปบางคนก็ชอบใช้ความเชื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็เอาความเชื่อของตนออกไปวินิจฉัยว่าถูกหรือไม่ถูกดีหรือไม่ดีโดยทำนองเดียวกันบางคนชอบใช้ความรักบางคนชอบใช้ความพอใจแต่คนพุทธิจริตนี้ชอบใช้ความรู้ความถูกต้องไม่ว่าจะเป็นอะไรต้องหาเหตุผลก่อนจึงตกลงใจแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีพุทธิจริตแล้วจะเป็นคนเฉลียวฉลาดรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างหาไม่ได้แต่หมายความว่าเป็นคนทำอะไรชอบใช้ความรู้ชอบใช้เหตุผลหรือใช้เท่าที่มีอยู่นึกดูว่าคนบางคนทั้งๆที่มีตะเกียงทั้งๆที่มีไฟฉายแต่ไม่ชอบใช้ชอบไปไหนมาไหนมืดๆคนมีความรู้ก็เหมือนกันบางคนทั้งๆที่มีความรู้แต่เวลาที่ต้องทำงานจริงไม่ชอบใช้ความรู้แต่ชอบริทำอะไรวิตถารนอกลู่นอกทางอย่างนี้ก็มีส่วนคนประเภทพุทธิจริตนี้เป็นคนชอบใช้ความรู้ความหมายมีแค่นี้เมื่อพื้นเพจิตใจของเขาเป็นคนชอบใช้ความรู้ก็เลยกลายเป็นคนชอบหาความรู้ด้วยดังนั้นคนพุทธิจริตจึงเป็นคนรักการศึกษาชอบหาความรู้ชอบครูบาอาจารย์และชอบสะสมตำรับตำราต่างๆนี่ไง นอกจากนี้ก็เป็นคนชอบขบปัญหาชอบค้นคว้าเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ต่างๆก็ตามที่ลึกลับคลุมเครือคนพุทธิจริตจะชอบสนใจเป็นพิเศษนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไปออกรายการเกี่ยวกับเรื่องลึกลับหลายคนก็จะโจมตีว่าโอ๊ยมึงเพ้อเจ้อมึงงมงายมึงอะไรนะครับแต่ผมไม่ได้ไปด้วยเหตุผลแบบนั้นนะมันมีเหตุผลอยู่นะครับผมไม่อยากจะบอกว่าตัวเองเป็นพุทธิจริตนะแต่จริงๆแล้วผมเนี่ย โทสะจริตแล้วก็พุทธิจริตนะชอบรู้ชอบเห็นชอบชอบไปให้เห็นกับตานะครับใครจะเข้าใจยังไงก็เรื่องของเขานะแล้วแต่จริตจะกล้าแล้วกันนะครับคือสนใจค้นหาข้อเท็จจริงให้รู้เรื่องไม่เช่นนั้นจิตจะไม่สบายใจการที่เป็นดังนี้เลยทำให้เห็นว่าเป็นคนสู่รู้นอกเรื่องในบางครั้งอย่างไรก็ตามคนที่มีพุทธิจริตเป็นเจ้าเรือนนับว่าเป็นโชคดีในทางการศึกษาและการทำงานในหน้าที่ซึ่งต้องใช้ความรู้ของตนเองแทนที่จะให้คนอื่นคอยบงการร่ำไปเชิญตรวจดูสิ่งแวดล้อมที่เขาชอบต่อไปนี้นะครับนี่คือตารางแสดงตัวอย่างอารมณ์ของคนพุทธิจริตนะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับสิ่งที่ชอบการอภิปรายโต้วาทีหนังสือพิพิธภัณฑ์การประดิษฐ์กิจการสมาคมการแข่งขันการเมืองเรื่องลึกลับวิทยาศาสตร์ศาสนาวัฒนธรรมสิ่งที่เกลียดการนั่งเป็นพระอันดับ <laughs> การนั่งเป็นพระอันดับก็คือการแบบ เป็นรองเขาอะไรเงี้ยสิ่งที่ล้าสมัยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับการศึกษาการปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมชีวิตที่ตายด้านการถูกกีดกันมิให้แสดงตัวเรื่องที่ไม่มีปมปริศนาความเชื่อปรัมปราที่พิสูจน์ไม่ได้เลยความป่าเถื่อนต่างๆนี่คือสิ่งที่เกลียด จากตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าการทำงานเกี่ยวกับคนพุทธิจริตจะต้องเปิดทางไว้ให้เขามีโอกาสได้ศึกษาหรือได้ใช้ความรู้ของตนเองเสมอเพราะว่าคนประเภทนี้เขาจะเกิดความภูมิใจแท้จริงต่อเมื่อเขาได้มีโอกาสใช้ความรู้ของตนเองเท่านั้นแม้ในการอบรมสั่งสอนที่ว่าคนพุทธิจริตชอบคำอบรมที่แจ่มแจ้งชัดเจนด้วยเหตุผลแต่ความจริงถ้าผู้อบรมได้เข้าใจขมวดปัญหาไว้ให้คิดเป็นระยะระยะเขาจะยิ่งสนใจเป็นพิเศษ นะครับนะ ก็บอกหวยก่อนแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะอาจารย์ท่าน สรุปว่าเคยสรุปไว้นะครับในหลายๆเล่มว่า คนไม่ได้มีจริตเดียวนะครับแล้วก็มันจะมีจริตที่คู่กันสามตัวแรกมันจะคู่กับสามตัวหลังยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเนี่ยเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะพวกเราจะได้ จะได้จะได้ค่อยๆเรียนรู้กันนะครับเนี่ยมันมีเนื้อหาที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะผมบอกก่อนเนาะ อี พี ต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของ เหตุเกิดของจริตนะแต่ละคนในจริตมันเกิดมาได้ยังไงนะแล้วก็มีเรื่องของ เอ่อ อะไรวะ เยอะเอาว่าเยอะนะอำนาจของจริตนะเรื่องของดัดจริตมันเป็นยังไงวิกลจริตเป็นยังไงนะเรื่องจริตนี่สำคัญมากนะแล้วก็การสังเกตต่างๆแล้วก็การดีลการรับมือพวกคนจริตต่างๆนะครับอ่ะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับสำหรับเรื่องจริตทั้งหกนะที่พูดมาทั้งหมด หกเจ็ด อี พี ที่ผ่านมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าครับหวังว่าชอบครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ